สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้าจากฝั่งโอไฮโอเด้อจ้า หลังจากเมื่อวานลงคลิปเกี่ยวกับสวนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า ผักแป้นอยู่นี่รู้สึกว่ามันสิยาวหลายแล้วก็พอมันยาวแล้วมันใบมันก็มีแต่เฒ่าแล้วก็แห้งไปเลยนะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยคิดว่าสิตัดไปเฮ็ดเป็นส้มผักจ้าพี่น้อง เช้านี้ก็เลยจัดการเลยตัดออกเบิดเลยจ้า แต่สมัยน้อยๆแต่กี้แม่มักเฮ็ดส้มผักให้กินนะจ้า แต่ส่วนมากเลาสิเฮ็ดส้มผักกาดส้มผักบัวจั่งซี้ ผักแป้นนี่โดนโดนค่อยเฮ็ดจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมักกลิ่นมันปานใดนะจ้ะพี่น้อง รู้สึกว่ากลิ่นมันสิฉุนแรง แต่พอเวลามาอยู่ไกลบ้านแบบนี้พี่น้อง ผักอิหยังที่สามารถเอามาคั้นเฮ็ดส้มผักได้ เอามาคั้นใส่กันเบิดพี่น้อง ผักกะหล่ำ ผักแป้น ผักบัว มีเอาผสมกันเบิดเนาะจ้ะ พอเอามาคั้นผสมกันแล้วรู้สึกว่ากลิ่นผักแป้นรสชาติผักแป้นมันก็บ่ค่อยฉุนปานใดนะจ้ะพี่น้อง แต่น้อยน้อยแม่คั้นส้มผักให้กินประจำ เจ้าของก็คั้นบ่เป็นดอกพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดแม่ก็เฮ็ดให้กินจั่งซี้นะ บ่คิดว่าสิเจ้าของสิมาคั้นเองเลย แต่พอถึงเวลาแบบนี้แล้ว ความคิดฮอดบ้านคิดฮอดแม่เนาะจ้ะ ก็พยายามคิดว่าแม่เลาเฮ็ดจั่งใดแต่กี้ มันคือแซ่บแท้ ก็ลองเฮ็ดไป เอามาผสมกันไป มันก็เป็นให้อยู่เดะล่ะพี่น้อง นี่แหละเนาะเขาเจ้าถึงว่าบ่อึดบ่อยาก บัดหายามมันอึดแนวจั่งซี้มันอยากอยาก เฮ็ดหยังก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาอยากกินหยัง พยายามคิดถึงฝีมือแม่ว่าแม่เฮ็ดจั่งใดมันคือแซ่บแท้ ก็พยายามเฮ็ดให้มันคือของเลาเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่คือดอก เพราะว่าฝีมือแม่ก็คือฝีมือแม่เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องผักแป้นทั้งสวนได้ส่ำนี้ ต่อไปเราก็ได้เวลาคั้นเนาะจ้ะ วัตถุดิบหลักๆเราก็มีเกลือเนาะจ้ะ อาจสิใช้เกลือแบบเกลือทั่วไปหรือว่าเกลือทะเลก็ได้จ้ะ แล้วแต่ อันนี้ผักแป้นเราก็ล้างเรียบร้อย มื้อนี้เราก็สิใส่กะหล่ำกับหอมบัวนำจ้าจักหน่อย ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวจักปั้นหนึ่งก็พอจ้ะ อันนี้ผักแป้นเราล้างเรียบร้อยเนาะจ้ะ ต่อไปเราก็สิเริ่มคั้น ถ้าเกิดว่ามันยาวไปอยากตัดออกก็ได้เด้อจ้ะ ตัดแบบตัดครึ่งก็ได้ มันสิได้สะดวกในการคั้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิตัดแบ่งครึ่งเนาะจ้ะ มันจั่งคั้นง่าย ตอนคั้นก็ใส่เกลือลงไปก่อนนำจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็เริ่มคั้นเลย ผักแป้นนี่อาจสิคั้นยากกว่าหอมบัวแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ใบมันแบนๆ เวลาคั้นนี่อาจสิต้องใช้แรงหลายกว่าแหน่จักหน่อยจ้ะ ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง คั้นคั้นไปจนแบบจนใบมันอ่อนพู้นน่ะจ้ะ จนมีน้ำออกมาจักหน่อยน้ำเขียวๆเนาะจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆเลย พอได้ประมาณส่ำนี้แล้วก็คั้นส่วนที่เหลือให้เบิดเลยจ้ะ ได้แบบนี้เลยประมาณเดียวกัน หลังจากนั้นก็ใส่หอมบัวลงไปจ้ะ หอมบัวที่เฮาใส่มื้อนี้อาจสิบ่หลายแต่ว่าก็ใส่ใส่พอมีกลิ่นหอมนำแหน่จักหน่อยนะจ้ะ ก็คือเก่าเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปก็คั้นๆผสมกัน อันนี้จะบีบตรงหัวมันแหน่ให้มันแตกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ บ่ต้องเอาแบบเละ เพื่อที่เวลาเอาไปหมักแล้วมันสิได้รสชาติเข้าไปในเนื้อมันเลยนะจ้ะ จากนั้นนะจ้ะก็คั้นผสมกันเข้าไปเลยจ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะขั้นตอนคั้นอย่างเดียวเลยจ้ะ ทั้งคั้นทั้งบีบเลยจ้ะ ให้น้ำมันออกจ้ะ ให้น้ำหืนน้ำขมๆมันออกจ้ะ หลังจากคั้นจนเบิดแล้วก็เอาไปล้างน้ำออกเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักรสชาติขมๆแหน่จักหน่อยก็บ่ต้องล้างหลายจ้ะ หรือว่าผู้ใดบ่มักแบบกลิ่นหืนๆขมๆนะจ้ะก็ล้างออกจนน้ำใสเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง พอแล้วแล้วเราก็เอามาใส่กะละมังนะจ้ะ เพื่อที่จะคั้นให้เข้ากันกับกะหล่ำจ้ะ กะหล่ำนี่บ่ต้องคั้นแบบละเอียดคักนะจ้ะพี่น้อง บีบๆแหน่จักหน่อยตรงที่มันเป็นแข็งๆนะจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาผสมผสมกันกับผักหอมผักแป้นที่เราบีบไปแล้วให้เข้าคั้นไปแล้วนะจ้ะ เอาผสมให้มันเข้าๆกันจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนำแหน่จักหน่อยแล้วก็ คลุกๆทุกอย่างให้มันเข้ากันจ้ะ กะหล่ำนี่บ่ต้องคั้นแรงนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิละเอียดเกินไปนะจ้ะ ช่วงนี้ก็พยายามคลุกผักทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเวลามันเป็นแล้วเราก็อยากกินผักทุกอย่างในเวลาเดียวกันนะจ๊ะ มันสิบ่ได้แบบผักแป้นอยู่หม้องหนึ่ง กะหล่ำอยู่หม้องหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ระหว่างที่คั้นนี่ก็ใส่ใส่เกลือไปนำนะจ๊ะพี่น้อง ใส่เทื่อละเล็กละน้อย แล้วสุดท้ายเราสิไปชิมรสอีกเทื่อหนึ่งว่ามันเป็นรสชาติได้ที่หรือยัง มาถึงขั้นตอนนี้ถึงเวลาใส่ข้าวแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวเราเอามาปั้นหนึ่งเด้อจ้ะ เอาผสมน้ำจักหน่อยเพื่อที่มันแตกออกจากกัน หลังจากนั้นก็เอาคลุกๆกันกับผักที่เราคั้นเลยจ้ะ พยายามคลุกให้ทั่วเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำเข้าไปล่ะ มันสิได้แบบหมักไปทั่วนะจ้ะ หลังจากนั้นขาดบ่ได้จ้ะ น้ำข้าวม่าพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยจ้ะ น้ำข้าวม่าที่เราม่าข้าวเหนียวนะจ้ะ เอามาใส่ไป มันสิช่วยให้รสชาติของส้มผักเราดีขึ้นนะจ้ะ มันสิส้มไวขึ้นนี่จ้ะ ได้แล้วประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เราชิมรสชาติได้เลยจ้ะ ถ้ามันบ่นัวก็ใส่เกลือลงไปนะจ้ะพี่น้อง บางคนก็อาจสิใส่ผงชูรสแต่ว่าแล้วแต่มักนะจ้ะ บ่ใส่ก็ได้จ้ะ อันนี้หลังจากนั้นแล้วก็เอาใส่ขวดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ถ้าอากาศเย็นๆก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ มื้อนะจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดอากาศร้อน สองมื้อก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เป็นแล้วจ้าพี่น้อง คืนเดียวเป็นเลย สงสัยเพราะอากาศอุ่น เช้านี้ก็เลยได้มีอาหารเช้ากินละจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดไผมักส้มก็สองคืนขึ้นไปเด้อจ้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไผมักแบบขมๆแหน่จักหน่อยก็คืนเดียวพอดีเลย ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า